ช่างคม Power Sing สวัสดีครับก็วันนี้ อยู่กับช่างคม Power Sing เช่นเคยนะครับก็เดี๋ยว ตัว สำหรับวันนี้ก็มีแอม ตัว D 2000 นะครับตัวใหม่ล่าสุดของค่ายตระกูล D เนาะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังนะครับก็เป็นตัวใหม่เขาเลย D 2000A นะครับผมเป็น รุ่น ต่อจาก D 1500 นะครับผมก็ตัวนี้ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเนาะเดี๋ยวก่อนรับชมนะครับขอกำลังใจหน่อยนะครับฝาก กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามช่างคม Power Sing ให้หน่อยด้วยนะครับถ้าไม่ลำบากมากก็ฝากกดแชร์ไปด้วยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นงานรุ่น D 2000A นะครับ 2.1 Channel Audio Amp กำลังขับซ้ายขวานะครับข้างละ100 วัตต์นะครับ sub bass ที่ 200 วัตต์นะครับตรงนี้ลง4โอห์มนะครับซ้ายขวาส่วน sub bass ลง2โอห์มได้นะครับ ที่ลง2โอห์มได้เพราะว่าชิปเขารองรับอยู่นะครับช่างคมก็ลอง ทำการ test ดูแล้วผ่านนะครับผมเนาะ อันนี้คือหน้าตากล่องเขานะครับ กล่องที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเปิดกล่องมามีอะไรบ้างในกล่องนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย อุ๊บ โอเคนะครับ เปิดกล่องมาสิ่งที่จะได้ก็คือ อันดับแรกจะเป็นตัว power ตัวนี้นะครับ หน้าตาของ power เป็นตัวนี้นะครับคล้ายๆ D900 D1500 นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้คือ D2000 หน้ากากสีทองนะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรล พร้อมถ่านอันนี้ผมเอาถ่านแกะเข้าไปแล้วนะครับถ่านใส่เข้าไปแล้วเนาะ ถ่านอยู่ด้านในในกล่องเขาแถมมาให้อันนี้ผมใส่แล้วก็ test นะครับ โอเคนะครับปุ่มนี้ก็คือสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิด ปิดปุ่มเปลี่ยนโหมดปุ่ม stop ปุ่มปิดเสียงชั่วคราวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน Channel ของ FM stop เล่นนะครับแล้วก็ EQ อันนี้ไฮไลท์เลย EQ คือสามารถปรับโทนเสียงได้ตั้งประมาณ10โทนเสียงนะเนาะ ก็รีโมทตัวนี้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดสายไฟ AC นั่นเองสายไฟบ้านนะครับนี่ก็จะเป็นชุดแบบนี้ เหมือนเจ้าตัว D900 D1500 เหมือนกันนะครับเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สายสำหรับชาร์จ ไม่ใช่ชาร์จหรอกมันก็คือสาย AC สำหรับเอาไว้ต่อแบตเตอรี่จากหน้าเพจนะครับ จากตัวนี้เอาไว้ต่อจากหน้าเพจนะครับ จากหน้าเพจตรงนี้นะครับจะเป็นสายตรงนี้มานะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน ยับหน่อย โฟกัสไหมโฟกัสไหม โอเคยับหน่อยผมพับมันไว้นั่นเองนะครับผม ในคู่มือเขาก็จะบอกทั้งขนาดแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจ ตัวนี้24เซนนะครับช่องรูยึดน็อตนะครับแล้วก็ สูง8เซน สูง8เซนนะครับ ช่องตรงนี้ระยะห่างเท่าไหร่มีบอกนะครับ ความยาวจากด้านหลัง 4.5 เซนนะครับความยาวของตัวบอร์ดด้านหลังตรงนี้18เซนใครจะไปทำตัว ตู้สำหรับติดตั้งนะครับตรงนี้ก็มีบอกนะครับตรงนี้จะเป็น รายละเอียดนะครับ Product Model D2000 นะครับ อันนี้ชื่อ Bluetooth DA103D นะครับระบบ Bluetooth 5.1 แล้วนะครับการเชื่อมต่อมีอะไรบ้าง Bluetooth AUX USB FM แล้วก็ TWS อันนี้ก็คือไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยนะ TWS เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องเล่น2เครื่องได้ในตัวในเวลาเดียวกันนะครับนี่ก็คือโคตรเจ๋งเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบ 2.1 RL Channel แล้วก็ Subwoofer นะครับ กำลังขับรวม 400 วัตต์แม็กนะครับช่องขับซ้ายขวา 100 วัตต์ แล้วก็ sub 200 วัตต์ max นะครับ 4-8 โอห์มนะที่เขาแนะนำมานะครับแต่ช่อง sub ก็อย่างที่บอกสามารถต่อ 2 โอห์มได้นะครับ สวิตช์เป็นแบบ มี Mechanical Switch นะครับ รีโมทคอนโทรลเป็นแบบอินฟราเรด ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เขาจะบอก วิธีการใช้งานว่าจุดนี้จุดนี้ทำอะไรบ้างนะครับก็เพื่อนๆลองเข้าไป ดูกันแล้วกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูที่ตัวงานต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือชิ้นงานในกล่องนะ ชิ้นงานในกล่อง จุ๊บเขี่ยไป เดี๋ยวเรามาดูมิติงานกันดีกว่านะมิติงาน หน้าตาแบบนี้เหมือน D1500 เป๊ะ นะครับเหมือน D1500 เลยนะครับ D900 มันจะเป็นโค้งแบบนี้เนาะ D900 อันนี้ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสามารถใส่แทน D900 ได้ไหมหลายคนสอบถามใส่ได้ครับใส่แทนได้ระยะด้านหลังแบบนี้มันเท่ากันแบบนี้เท่ากันนะครับสามารถใส่แทนได้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันก่อนเลย ก็ตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานด้านบนยังเหมือนพวก D1500 D900 นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมีเพิ่ม จอ LCD ตรงนี้มานะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันใช้งานกันยังไงเนาะ ในส่วนของนี้ จะใช้ปีไมค์ได้เหมือนเดิมนะครับหลายคนบอกว่าปีไมค์ของรุ่นเก่าๆเสียงไม่ค่อยดีแต่รุ่นนี้คือดีมากแล้ว เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเนาะก็สามารถที่จะปรับ Echo ได้ปกตินะครับ ปรับ Echo ได้ปกติแล้วก็ปรับไมค์ ปรับไมค์ได้นะครับ ปรับเสียงของไมค์ได้ปกตินะครับ ไมค์ตรงนี้จะต้องบอกว่าเขาแยกอิสระจาก volume รวมนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ LR นะครับ ปรับ LR นี่คือต่อ Input เข้ามา เป็นสายแจ็คจากพวกเครื่องเสียงรถยนต์หรือกีตาร์อะไรพวกนี้นะครับ USB TF card ใช้ได้ AUX ใช้ได้นะครับ แล้วก็โอ้ตรงนี้ TWS มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นปุ่มพวกค้นหา FM นะครับ การเปลี่ยนโหมด FM ก็คือกดตรงโหมดนี้นั่นเอง มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ หรือกดที่รีโมทได้นะครับผม ส่วนจอตรงนี้จะแสดงผลว่าเราเชื่อมต่อโหมดอะไรอยู่นะครับผม โหมด USB โหมด TF card โหมด Bluetooth นะครับ แล้วก็บอกสถานะอะไรนะ บอกขนาดความแรงของ volume ที่เราเปิดอยู่ มันจะเป็นถ้าเป็น volume เนี่ยมันจะเป็น V1 ถึง V30 นะครับ นี้บอกนะครับ ถัดมาจะเป็นสวิตช์ LED สวิตช์ไฟบ้าน on off นะครับ ก็กดลงไปเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ สวิตช์ on off ใช้ได้แค่ไฟบ้านนะครับ ถ้าไฟแบตเตอรี่ใครเสียบตรงนี้มันก็ติดเลย เสียบจากด้านหลังมันก็ติดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เสียบไฟบ้านปกติ ถัดมาปุ่ม volume หลัก control หลักตัวนี้ อันนี้ปุ่มเบสในเสียงกลางนะ ต้องแยกกันนะ RL Channel นะครับ เบสในเสียงกลาง เสียงแหลมนะครับ เบสในเสียงกลางก็คือเสียงคนร้องเยอะๆ เสียงคนร้องต่ำ เสียงกลางๆ กว้างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ซับวูเฟอร์ตัวนี้จะมีย่านความถี่ frequency เนาะ แล้วก็เบสตรงนี้นะครับ หลายคนบอกว่าทำไมเสียงกลางมันมาปนออกที่เสียงเบสนะ ก็ปุ่ม frequency เนี่ยเป็นคือย่านความถี่เสียงกลางเข้าเสียงเบสนะครับ ถ้าคุณเปิดเยอะๆเนี่ยเสียงกลางมันก็จะมาออกก็ที่เสียงเบสด้วยนะ ฉะนั้นคุณต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ ส่วน volume sub จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้คุณเปิดสุดได้นะ ตัวนี้คุณเปิดสุดในเสียงกลางออกเสียง มันจะกว้างๆกลางๆมาปนนะครับ ผมต้องเข้าใจด้วยนะครับ โอเค อันนี้ด้านหน้าเนาะ ส่วนเราไปดูมิติด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลัง พวกนี้ยังเหมือนเดิมเนาะ capacitor ตรงนี้รุ่น D 2000 ให้ 150 ไมโครฟารัด ถ้ารุ่นพวก D 1000 D 1000 D 900 D 800 ให้ 100 ไมโครฟารัดนะครับ ส่วนหม้อแปลงไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าก็สไตล์เดิม ตัวนี้ไฟขดลวดเยอะกว่า ผมยังไม่ได้วัดไฟว่ามันออกเท่าไหร่นะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็น MOSFET นะครับลักษณะคล้ายๆเดิมๆนะครับ capacitor ตัวนี้จะเป็นตัว 35 โวลต์แต่ว่าเป็นตัว 1,500 ไมโครฟารัดนะครับซึ่งตัวแอมเดิมของพวก D1500 D900 จะเป็น 470 นะครับซึ่งตัวนี้จะให้เยอะกว่าเพราะว่า กำลังวัตต์เยอะกว่านะครับ ตัว sink ขนาดใหญ่ ลักษณะขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ นี่นะครับใหญ่ปกติ D900 จะเป็น sink แบนๆยาวๆ D เลยมาแค่นี้นะครับตัวนี้ก็ทำ เว้า หลบตรง L ตรงนี้เพราะว่า L ตรงนี้เขาใส่เบอร์ 220 มาให้ปกติมันจะเป็นเบอร์ 150 นะครับปกติมันจะเป็นเบอร์แบบนี้นะครับ โซนเสียงกลางเขาให้แค่ 100 นะครับ แต่ตรงนี้น่าจะให้ช่วง sub bass อันเดียว 220 capacitor ตรงนี้ จาก 470 ตรงนี้เป็น 1,500 นะครับ 35 โวลต์เนาะโอเค ด้านหลังก็ยังต่อเบสกลางกลางเหมือนเดิมเบสกลางแหลมซ้ายกลางแหลมขวาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ใครอยากจะต่อแบตเตอรี่ต่อตรงนี้ได้เลยแต่ว่าต่อเข้าไปแล้วมันติดเลยแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่จากด้านหน้าไม่ได้ต้องทำระบบใหม่นะครับอันนี้ LED ใครจะต่อก็ต่อเลยใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ ในมิติงานเนาะ มิติงานก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ลักษณะงานหลังจากแบบนี้ ตัวนี้เขาอัปเกรดบลูทูธมาให้นะครับปกติตัว D900 จะเป็น 5.0 ตัวนี้เป็น บลูทูธ เหมือนเดิม ของเบน JL แต่เป็น <coughs> เป็นระบบ 5.1 นะครับ โอเคอันนี้ก็คือลักษณะงานคร่าวๆเนาะ ส่วนงาน Modify ของช่างคมก็น่าจะออกมาตามหลังเนาะอันนี้ก็เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ใครจะถอดซิงค์เนี่ยด้านหลังยึดน็อตมาค่อนข้างเยอะเลย1 2 3 3ตัวเลยนะครับ ถ้าจะถอดซิงค์ก็ หมุนน็อต ด้านหลังออกแล้วก็ถอดได้นะครับ ประมาณขนาดนี้เนาะ โอเคยังไงก็เดี๋ยว ถ้าใครสนใจงานนะครับกดที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยเนาะจะมีลิงก์สั่งซื้อไว้ให้นะครับผมที่เป็น ลิงก์ไปกับ Shopee นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วบางตะกร้าบางลิงก์เนี่ยงานมันหมดเนาะ งานมันหมดก็มีอีกลิงก์หนึ่งนะครับลองกดดูแล้วกันบางทีสต็อกเข้าไม่ทันเพราะว่าหมดเร็วมากรุ่นนี้3วันหมดเกลี้ยงนะครับ โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามช่างคมพาวเวอร์ซิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปต่อระบบต่อใส่ดอกลำโพงนะครับแล้วก็ test เสียงกันนะครับสัก 3-4 บทเพลงก็น่าจะพอฟังแล้วนะคะ โอเค ยังไงก็ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปฟัง test เสียงกันครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อก่อนละกันนะครับการต่อใช้งานเนาะ ก่อนที่จะไปฟังเสียงนะครับการต่อใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ มาดูด้านหลังนะครับผมดูด้านหลัง การต่อใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ ตัวจุดนี้ก็จะเป็นต่อลำโพงช่อง sub bass เนาะ sub bass บวกลบนะครับอันนี้ช่องเสียงกลางฝั่งทางด้านขวา บวกลบนะครับ เสียงกลางฝั่งทางด้านซ้าย บวกลบอันนี้คือการต่อดอกลำโพงนะครับ แค่นี้เองนะครับถ้าใครกลัวจะจำไม่ได้เนี่ยมันก็มี สัญลักษณ์บอกด้านหลังอยู่แบบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ตัวอักษรบวกด้านหลังอยู่นะครับตัว S บวก S ลบก็คือช่อง sub bass นั่นเอง ก็ใส่บวกลบตามสัญลักษณ์นะครับ L บวก L ลบนะครับ ก็คือลำโพงฝั่งด้านขวา ลำโพงเสียงกลางกับแหลมนะครับ R บวก R ลบลำโพงกลางแหลมฝั่งด้านซ้ายนะครับ การต่อใช้งานเนาะโอเค การต่อก็มีแค่นี้นะครับ อาจจะสายรกรุงรังหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราจะฟังเสียงกันนะครับในส่วนของ วันนี้เราจะใช้ไฟบ้านกันนะครับไฟบ้านเนาะก็ต่อแค่ปลั๊กไฟบ้านสายไฟบ้านแค่นี้นะครับแล้วก็พ่วงไปที่ปลั๊กแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ต่อสายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราต่อลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก่อนฟังเพลงเดี๋ยวสเปคลำโพงตัวนี้นะครับเป็นดอก8นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ก้อน ตัวโดนัทหนานะครับผมต่อลงไว้คู่2โอห์มนะครับ ไว้คู่คงหล่อ2โอห์มกำลังวัตต์ดอกนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ800วัตต์แม็กนะครับที่เขาเขียนไว้นะแต่ก็ไม่แน่ใจว่า มัน800วัตต์แม็กจริงๆหรือเปล่าเป็นของแบรนด์American Sound นะครับเนาะ ส่วนดอกกลางนะครับเป็นของ Platinum X เฟสปลั๊ก4นิ้วแหลม2นิ้ว HK นะครับ ก็ต่อ 2.1 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไป test ฟังเสียงกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเมื่อเราเปิดเสียงเนี่ยมันก็ยังมี Device Bluetooth to Pair อยู่นะเดี๋ยวลองไปฟังพร้อมกันเลย
The Bluetooth device is ready to pair.
อย่างที่บอกนะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
อย่างที่บอกเนาะก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ เจ้าตัว อะไรนะ เจ้าตัวบลูทูธนะครับ ซึ่งหน้าจอเขาก็จะ แจ้งแบบนี้ BLUE Bluetooth นะครับ อันนี้หน้าจอสังเกตดีๆเวลาผมหมุนเพิ่มเสียง volume มันก็จะมีปุ่ม ปิดเปิดนะครับ เป็น volume เพิ่มเสียงหมุนสุดอยู่ที่ up 30 นะครับ เสียงสุดที่ 30 นะครับเลเวลเนาะเปิดที่ 30 นะ ถ้าหมุนเบาลงมานะครับ มันก็จะลดลงเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือปุ่ม volume เนาะ <coughs> นี่คือปุ่ม volume นะครับ ปุ่ม โหมดเนี่ย ใครจะกดตรงนี้ก็ได้ ถ้าใครจะเปลี่ยน โหมดนะครับ เดี๋ยวลองกดกันดูเนาะ กดดู
Line in.
อันนี้เข้าไป Line in แล้ว กดอีกทีนึง
FM tuner.
โอ้ FM แค่นี้นะครับ การต่อ FM เนาะ แล้วเราก็จูน Channel FM จูนตรงนี้ กดไปไหม อันนั้นไง ตัวเลขก็จะวิ่งวิ่งวิ่งจูน FM นะครับ จูนหาคลื่น เดี๋ยวดูด้วยมันจะไปหยุดตรงไหน
บำรุงเลือด ปรับสมดุลความดัน
อ๋อเจอแล้ว
คุมระดับน้ำตาล
เจอแล้ว
บำรุงตับ เสริมสมรรถภาพ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ
FM
บำรุงร่างกาย ควบคุมความดัน ลดน้ำตาลในเลือด อินทผลัม บำรุงปอดดีต่อระบบประสาท
ประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมกดได้แค่
ภูมิคุ้มกัน และผิวพรรณ
channel เดียวไม่รู้
สารสกัดจากตังกุย บำรุงเลือด ลดอาการ
อันนี้ stop เดี๋ยวลองค้นหาบลูทูธใหม่ เอ้ยไม่ใช่บลูทูธ FM ใหม่ วิ่งวิ่งไปละ
แร่ธาตุแล้วก็ วิตามินครับ
โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ อันนี้ปุ่มปิดเสียงนะครับ นี่คือปิดเสียงเนาะ เปิดเสียง ปุ่ม stop โอเค stop เปลี่ยนโหมด
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเคนะครับ
The Bluetooth device is connected successfully.
อันนี้คือวิธีการ เปลี่ยนโหมดเนาะ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนโหมดง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยว เราไปทดสอบเสียงกันเลยนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้ว เดี๋ยวเสียงไมโครโฟนเนี่ย เดี๋ยวไปฟังกันเลย นะครับ ไมโครโฟนเนาะ เสียงดีหรือเปล่า ขออนุญาตสักครู่ ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอ ใช้เป็นไมค์สายละกันนะครับ ทดสอบทดสอบ เดี๋ยวขอใช้เป็นไมค์สายนะครับตัวนี้ก็เสียงได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ test ในบ้านนะครับเนื่องจากวันนี้เป็น วัน สวรรคตของสมเด็จย่า ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว test ในบ้านก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือไมค์เสียงไมค์นะครับเสียงไมค์จาก คาราโอเกะ D2000 นะครับตัวนี้ก็เสียงว่าใสถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3ถ้าแบบจะร้องคาราโอเกะ ฉัน ต้องการไปเที่ยว ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไป test เพลงกันต่อเนาะอันนี้เป็น test ใหม่ฮัลโหล1 2 3 Echo ปรับได้ volume ปรับได้นะครับ ปรับได้ปกติเลยเสียงก็ชัดเจนดีนะครับฮัลโหล test test Echo ทดสอบ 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 Echo ทดสอบ Echo 1 2 3 4 Echo สามารถปรับให้มัน เสียงเบาลงได้ไม่สะท้อนมากขนาดนี้นะครับ ก็ปรับปุ่มแรกตรงนี้แล้วกันนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ test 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 one test one ไม่ ปุ่ม volume ไมค์เนี่ยแยกกันนะครับแยกจาก volume หลักอันนี้ผมปิดเสียง volume หลักไปแล้วนะ volume หลักอันนี้ปิดไปแล้วแต่เปิดแต่แค่ไมค์ เปิดแค่ไมค์ก็คือยังดังได้ปกตินะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ volume ตรงนี้นะ volume ไมค์ก็คือใช้แค่ไมค์อย่างเดียวได้เลยนะโอเคเอฟเฟกต์ของเขาตรงนี้ที่ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลง test ระบบกันนะครับเพื่อนๆ โอเค
บันทึกคำจากหัวใจ ฝากให้อายพอได้อ่าน คน สอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อย น้ำตาย้อยใส่น้ำ กลั้นจากความชอกช้ำมา
ตอนนี้เปิดเสียง volume อยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ 50% คือ 15 นะครับ
ก่อนปีชนำเจ้าบังเอื้อมเลียงลา พนมรุ้ง ถ้าพนมธมจึงกรุงโอทมอ้อยบาง พลีงละลืมตา กุยกรอมสาลา កាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅ លងចនឆ្នាំថ្មីចាតក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង
DJ Gray, DJ Gray, DJ Gray, DJ Jimmy Bongkalon and DJ 7 Remix.
ปากกาปากกา
3D ไอรอนพัทโรเมก้า 369 และไอโนส
และโอโมไซนะเพื่อนซ่า
นี่คุยขึ้นแล้วครับ เอาส่งลูกเรียนกันหน่อยครับ
เดือนสาม
โอเคครับเพื่อนๆ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชุดเสียงเนาะก็ถือว่าทำ เบสได้ดีนะครับเบสกลางแหลมผมว่ามาเต็มอยู่สำหรับรุ่นนี้กำลังขับ400วัตต์เนี่ยซื้อไปยังไม่ต้องโมก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับในส่วนดอกลำโพงที่แนะนำนะครับก็จะเป็น 6.5 นิ้วนะครับ8 นิ้วนะครับแล้วก็เจ้าตัว 10 นิ้วเนี่ยผมแนะนำให้เป็นโครงปั๊มนะครับพวก140แม่เหล็ก140 1ชั้นนะครับ156 1ชั้นอะไรพวกนี้นะครับโครงหล่อเนี่ยก็ น่าจะเล่นได้ที่ดอก แม่เหล็ก1ชั้นแล้วก็2ชั้นที่แม่เหล็ก140 156ประมาณนี้นะครับผมกำลังวัตต์ดอกลำโพงก็ไม่ควรจะเกิน600วัตต์นะครับประมาณนี้ที่สามารถเล่นได้ดีนะครับผมก็ในส่วนของ power เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์พวกดอกลำโพงเนี่ยผมเอาใส่ไว้ให้ไอที่สามารถขับได้นะครับผมใครสนใจงานก็ไปติดต่อซื้อสั่งซื้อกันได้เลยเนาะส่วนหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อช่างคม Power Sing มาได้ที่ Line ID หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่างคม Power Sing เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ